Skechers GOrun 7 Plus Hyper ครับ ขอต้อนรับสู่ tonixtv อีกครั้งนะครับ ถ้าคุณเพิ่งดูช่องนี้อยู่ก็รบกวนฝากกด subscribe ให้ช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ ช่องนี้ผมทำไว้เพื่อแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งนะครับ ให้ทุกคนได้เอาไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเห็นของคนที่วิ่งคนหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังเกี่ยวกับข้อมูลของรองเท้าคู่ต่างๆนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาเล่าถึงรองเท้าคู่นี้ครับ Skechers GO Run 7 Plus Hyper นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่นที่จะไปถึง ข้อมูลของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็สามารถร่วมตอบคำถามท้ายคลิปได้นะครับว่า คำถามว่าอะไรเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่จะได้เป็นเจ้าของกล่องรองเท้า keepinbox ไปนะครับ ก็เป็นกล่องรองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับ นี่ใส่ รองเท้าได้ทั้งกล่องเลย มีรูระบายอากาศด้วย นะครับ ก็มีทั้งสีขาวและก็สีดำนะครับผม แต่อันนี้ผมประดิษฐ์นิดนึง มีติดไฟด้วย <laughs> เป็นฉากนะ ก็ ถ้าใครอยากจะเอาไป ลองใช้ก่อนครับ ก็สามารถร่วมตอบคำถามท้ายคลิปได้นะครับ ร่วมสนุกได้นะครับ ก็หรือว่าถ้าอยากจะ ซื้อเลยนะครับ ก็สามารถสแกน QR Code หรือว่ากดลิงก์ที่ผมจะฝากไว้ข้างล่างคอมเมนต์ของตัวคลิปนี้นะครับ ได้เลยแล้วก็ แอดไลน์ไปคุยกับเขาแล้วก็บอกเขาว่ามาจาก tonixtv นะครับ คุณจะได้รับ rate พิเศษคือ6 กล่องในราคา 1,020 บาทรวมส่งนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าเรื่องของตัวรองเท้าตัว Skechers GO Run 7 Plus ให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่า Skechers เนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยไม่ใช่แบรนด์ที่อยู่ใน list ในการเลือกรองเท้าของผมเลยนะ ต้องบอกอย่างนี้เลย เพราะว่าเหมือนกับตัว New Balance เนี่ย เพราะว่าถ้าคนวิ่งทั่วไปเนี่ยก็จะไม่ได้นึกถึง แบรนด์เหล่านี้ก็จะไปนึกถึง mass brand ต่างๆนะครับ แต่ต้องบอกว่าผมได้ลองตัว Skechers GO Run 7 Plus แล้ว เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยความคิดผมมันเปลี่ยนไปนะครับผม มาเข้าถึงข้อมูลของตัวรองเท้าคู่นี้เลยแล้วกันนะครับ ตัว Skechers GO Run 7 Plus Hyper นะครับ โอ้โห ชื่อ จะมี GO Run อยู่หลายแบบด้วยกันนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดของตัว Skechers นะครับ มาถึงในส่วนแรกของรองเท้าคู่นี้เลยแล้วกันนะครับ มาส่วนของตัว Upper ก่อน Upper เนี่ยของตัว 7 Plus เนี่ย เป็น Two Tone นิดนะ เขาเป็น Upper ที่ดูหนาพอสมควร แต่ ผมกำลังสังเกตอยู่ว่ามันจะระบายความร้อนดีไหม แต่เท่าที่ลองวิ่งดูนะตอนนี้ยังไม่มีปัญหาเรื่องการระบายความร้อนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องบอกว่าตอนจังหวะที่สัมผัสแรกที่ได้ลองใส่เข้าไปเนี่ย ต้องบอกว่าผมนึกถึงตัว Pegasus Turbo 2 ที่ผมเคยมีก่อนหน้านี้ ต้องบอกว่าตอน Pegasus Turbo 2 เนี่ย ตัวหน้าผ้าเขาเนี่ยเวลาเดินน่ะ มันจะ หักบางมุมบางครั้งมันจะหักเข้างอเข้ามาหาเท้าเรามันดังแก๊กๆนะ มีความรู้สึกเหมือนจะเป็นอย่างนั้น แต่พอได้ลองใส่ไปเรื่อยๆ เอ้ย ความรู้สึกนั้นหายไป และอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของภายนอกเนี่ยเขาก็มี pull tab นะครับ เล็กๆ เอาไว้ช่วยเวลาการใส่ รองเท้าเข้าไปให้ถึงตรงส้นนะครับ แล้วก็ยังมีตัวสะท้อนแสงนะครับด้านหลังนะฮะ ก็ ต้องบอกว่าเป็นการดีไซน์ในภายนอกที่ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่ถือว่าเป็น upper ที่ ขึ้นรูปดีกว่าตัว GO Run 7 ก่อนที่ผมจะมาลองตัว 7 Plus เนี่ย ผมเคยเข้าไปลองตัว GO Run 7 ซึ่งมันเป็นทรงที่เหมือนเป็นบูทซึ่งอันนั้นเนี่ย upper หน้าผ้าเขาเนี่ยเขาจะไม่เป็นรูปเท่าตัว 7 Plus นะครับ ผมเชื่อว่าเขาน่าจะไปปรับปรุงมาให้มันเป็นตัว upper ทรงนี้ให้มันเป็นทรงมากขึ้นนะครับ Midsole เนี่ยตัวไฮไลท์ของรองเท้าคู่นี้เลยนะ ต้องบอกว่า ตอนต้องเท้าความเหมือนเดิมว่าก่อนหน้านี้ผมได้ลองตัว GOrun 7เนี่ยตัว GOrun 7 ก่อนตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นทรงบูทนะครับ ก็ถูกใจนะ ถูกใจใน midsole เขามากๆนะครับ เพราะว่า midsole ของเขาเนี่ยของตัว Skechers ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น ใช้เทคโนโลยี Hyper Burst นะครับ Hyper Burst เนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ตัว GOrun 7 แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า midsole ของแบรนด์เนี้ยน่าสนใจ แต่ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้ซื้อตัว GOrun 7 เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบทรงของรองเท้า GOrun 7 เท่าไหร่ ทรงมันทรงแบบทรงบูทมากไปหน่อย รอบนั้นก็เลยไม่ได้ซื้อมานะครับ แต่พอมาเป็นตัว ทรงตัวนี้เนี่ยเป็นรูปทรงที่น่าสนใจ ผมเชื่อว่าเขาคงไปปรับปรุงมาแหละนะครับ แล้วก็ตัว midsole อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าให้ความรู้สึกที่ นุ่มนวล ถ้าบอกว่าเอาประมาณไหนต้องอย่างนี้ อย่างที่บอกแหละผมอะใส่คู่นี้แล้วนึกถึง Pegasus Turbo 2 นะครับ แต่นุ่มน้อยกว่า Pegasus Turbo 2 แต่ต้องบอกว่ามันมีรูปทรงที่ปราดเปรียวใกล้เคียงกัน แล้วก็ให้ความนุ่มนวลที่โอเคเชียวแหละนะ แต่ก็ไม่ได้นุ่มยวบยาบจนเกินไปนะครับ แต่นุ่มอย่างแน่นอนนะครับผม ส่วนตัว Stack height ของตัว GOrun 7 Plus เนี่ยข้างหลังอยู่ที่ 19 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนข้างหน้าอยู่ที่ 15 มิลลิเมตรนะทำให้ drop ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยอยู่ที่ drop ที่ 4 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่ ให้การสัมผัสถึงพื้นพอสมควร ซึ่งไม่ใช่รองเท้าที่ drop สูงนะครับ วิ่งสบายนะครับ ซึ่งผมได้เอารองเท้าคู่นี้เนี่ยไปทดลองในการวิ่งอยู่หลาย ๆ ประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นวิ่งเร็ววิ่งช้า และต้องบอกว่าให้การตอบสนองที่ค่อนข้างดีเชียวแหละ แล้วก็สามารถ ทำความเร็วได้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสามารถใช้ในการ ซ้อมวิ่งทุกๆวันได้นะครับ และยังเอาไปซ้อมวิ่งเร็วหรือวิ่ง tempo ได้อีกด้วย เพราะว่าน้ำหนักเขาอะเบามากนะครับ ต้องบอกว่าน้ำหนักเขาอยู่ที่ 208 กรัมเท่านั้นนะครับของไซส์ 8 ผู้ชายนะครับ ส่วนของผู้หญิงเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 197 กรัมในไซส์ 7 ผู้หญิงนะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่เบามากนะ ต้องบอกว่าน้ำหนักเขาเนี่ย สูสีกับตัวนี้เลยนะ ไอตัว Saucony Endorphin Speed นะครับ แต่แค่ตัวเนี้ยมันไม่มี ตัวคาร์บอนไอ้โทษที ไม่มีตัว nylon plate นะครับ แต่บอกว่ามันก็เบาได้ใจเหมือนกันนะ ผมก็สามารถวิ่งช้าๆได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนจาก pace ช้าๆ เป็น pace เร็วได้นะครับ ก็ค่อนข้างน่าสนใจกับตัวนี้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวกะว่าจะเอาไปลองวิ่งยาว แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับ กับเจ้ารองเท้าคู่นี้ GOrun 7 Plus นะครับผม มาถึงส่วนของ outsole นะครับ outsole ของตัว GO Run 7 Plus นะ ต้องบอกว่ามันเป็นรองเท้าที่มี outsole ที่น่าสนใจมากนะครับ ต้องบอกว่าเขามี outsole ที่ทำจาก rubber หรือยางของ Goodyear นะครับ เป็น rubber ที่หนึบ ต้องบอกว่า ช่วงนี้มันช่วงฝนตกด้วยผมลองวิ่งในช่วงแบบพื้นผิวที่มีน้ำแล้ว ใช้ได้นะครับ ยึดเกาะที่ดีนะครับ ไม่มีการลื่นอะไรเลยนะ ตอนนี้คือยังโอเคอยู่ เฮ้ย Goodyear เขาทำยางโอเคจริงๆนะ ดีไซน์ผมชอบไหมกับคู่นี้ ผมว่าก็เป็นรองเท้าวิ่งที่เป็น Daily Trainer ที่มีดีไซน์ของใน character ของ Skechers เขานะครับ ก็ไม่ได้เป็นดีไซน์ที่หวือหวา แต่ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่อย่างนี้ ดีไซน์ที่สุภาพพอที่ผมจะเอาไปใส่ทำงานได้ด้วยนะครับ ก็ผมก็ไปมาในช่วงนี้ก็เลยเอาไป ใส่ทำงานไปด้วยนะ ต้องบอกว่า Midsole เขาเนี่ยสามารถใส่ไปวิ่งก็ได้ ใส่เดินทำงานยิ่งเจ๋งเลย เพราะว่าผมตอนนี้ผมก็มีรองเท้าใส่ทำงานอีกคู่แล้วนะ ต้องบอกว่าอันเนี้ยสามารถเอาไป เหมือนกับที่ผมเคยเล่าให้ฟังกับตัว New Balance Fresh Foam Tempo นะ เพราะว่าอันนั้นก็ผมก็เอาไว้ใส่ทำงาน แล้วก็สามารถใส่แบบวันไหนที่มีไปวิ่ง หรือมีไปฟิตเนสก็สามารถใส่คู่นั้นได้ทีเดียวจบนะครับ เหมือนกันกับคู่นี้ คู่นี้ก็สามารถใส่ไปทำงาน ใส่ไปวิ่งได้เลย ซึ่งสามารถใส่ไปวิ่งได้หลายประเภทด้วยนะ ต้องบอกว่าวิ่งยาววิ่งไกลผมคิดว่าเขามี midsole ที่นุ่มเพียงพอและมากพอที่สามารถไปวิ่งได้ทุกๆประเภท ถือว่าชอบไหมกับลุคกับดีไซน์ผมว่าอันเนี้ยโอเคนะครับผม ผมว่าตัวเนี้ยขออนุญาตลองอีกรอบหนึ่งขอไปลองในการวิ่งยาวๆก่อนว่าวิ่งยาวๆแล้วจะเป็นไงบ้างตัว upper จะร้อนไหม แต่แค่ห่วงว่ากลัวจะ upper จะอมน้ำนิดหน่อยแต่ขออนุญาตเอาไปลองก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอัปเดตให้ฟังในครั้งหน้านะครับแต่วันนี้ในครั้งแรกที่ได้ลองใช้ดูผม happy กับ รองเท้าคู่นี้นะกับแบรนด์ที่ผมไม่เคยนึกถึงมาก่อนต้องบอกอย่างนี้ยังไม่เคยนึกถึงมาก่อนจริงๆ ก็ต้องบอกว่า Skechers ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมต้อง แวะเข้าไปดูมากขึ้นกว่าเดิมถ้าจะให้พูดว่ารองเท้าคู่นี้เจ้าตัว GO Run 7 Plus เนี่ยเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าเป็นรองเท้าแบรนด์ที่ ทุกคนอาจจะไม่ได้นึกถึงนะแต่ต้องบอกว่าอยากให้มาลองใส่ดูก่อนเพราะว่าคุณภาพกับราคาที่เขาขายอยู่เนี่ยมันสมเหตุสมผลมากๆนะครับเพราะว่าราคาที่เขาขายอยู่ที่ Supersport นะตอนนี้นะก็คือ 3,990 บาทนะครับแล้วก็ถ้าคุณอาจเอาไปใช้แต้มบัตรโน่นนี่นั่นส่วนลดผมว่าน่าจะถูกกว่านี้นะครับแค่กำลังจะบอกว่ารองเท้า คุณภาพดีๆ ขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Outsole หรือว่า Midsole เองเนี่ย ต้องบอกว่า ถ้า คุณภาพประมาณนี้กับแบรนด์อื่นๆเนี่ยผมว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยปาเข้าไปประมาณ 4-5 พันถึง 6,000 แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรองเท้าอีกหนึ่งคู่ที่ผมแนะนำว่าเฮ้ย ลองถ้าคุณอยากจะได้รองเท้าที่ซ้อมวิ่งทุกๆวันวิ่งช้าวิ่งเร็ว หรือว่าใส่ไปทำงานด้วยได้เนี่ยก็ไปลองตัว Skechers GO Run 7 Plus ดูนะครับ แล้วคุณอาจจะชอบเหมือนผมก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ผมเอาคู่นี้อย่างที่บอกอะเอาไปทำงานแล้วด้วย ใส่ไปทำงานได้ ใส่ไปฟิตเนสได้ เผื่อไปวิ่งได้ด้วยนะครับ ก็ เดินเดินก็ไม่รู้สึกยวบยาบมากนะครับ แล้วน้ำหนักเบาแบบเบาเลยนะครับ ต้องบอกเบาถ้าอยากให้มาลองถือดูมันเบาแบบ เบาเลยนะครับ ต้องบอกว่าครั้งก่อนผมเพิ่งพูดถึงตัวรองเท้าที่น้ำหนักเบาๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวSaucony Endorphin Speed หรือว่าตัว Lincoln นะครับ หรือว่าตัว Rebel นะครับเบา ไอเนี่ยก็อยู่ในหมวดที่รองเท้าเบาเหมือนกัน แต่เผอิญเพิ่งมาก็เลย เดี๋ยวมีโอกาสจะเอาไปเทียบให้ฟังว่า performance เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เบื้องต้นเท่าที่อย่างที่บอกแหละว่าตอนนี้happy ในเรื่องของ midsole นะ จริงๆแล้ว feeling เหมือนนี้เหมือนตัว Endorphin Speed แต่นุ่มกว่าตัว Lincoln นุ่มมีความนุ่มไหมนุ่มเลยนะครับผม แต่ไม่ได้นุ่มแบบยวบยาบนะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรองเท้าที่มีคุณภาพดีนะครับ ทั้งแต่ก่อนอ่ะทั้ง New Balance หรือว่าตัว Skechers เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผมแบบ ไม่ได้อินกับตรงนี้มากนะ แต่ต้องบอกว่าพอได้ไปลองมีโอกาสได้ไปลองแล้วก็ความคิดก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับรองเท้า Skechers GO Run 7 Plus Hyper นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปข้อมูลคร่าวๆของตัวรองเท้าคู่นี้เอาไว้ให้ทุกคนเพื่อไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเห็นของคนวิ่งคนหนึ่งนะครับ ว่าเหมือนคล้ายๆเพื่อนๆมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผม คำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่ารองเท้าที่คุณเอาไว้ซ้อม วิ่งช้าวิ่งเร็วหรือวิ่งในการวิ่งทุกๆวันของคุณเนี่ยเป็นรองเท้ารุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับรบกวนฝากแชร์ประสบการณ์ข้อมูลมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับและผู้ที่แชร์ประสบการณ์แล้วก็ร่วมตอบคำถามในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของตัวกล่องเท้า keepinbox นะครับก็ร่วมตอบเข้ามาแชร์ประสบการณ์ของคุณเข้ามาท้ายคลิปได้เลยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วงท้ายคลิปนี้ผมมีประกาศผู้ที่ร่วมตอบคำถามท้ายคลิปคราวที่แล้วด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามได้นะครับผม ก็วันนี้ก็ข้อมูลของรองเท้าตัว Skechers GO Run 7 Plus ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเนี่ยผมจะเอารองเท้าคู่นี้เนี่ยไปวิ่งยาวๆแล้วก็จะเอามาเปรียบเทียบกับรองเท้าเบาๆคู่อื่นๆแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบแล้วกันนะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันนะครับแล้วเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ วันนี้มาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปที่ไปลองรองเท้าที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับรอบนี้ให้2ท่านนะครับท่านละ2กล่องเลยเพราะว่าตอนนั้นบอกไว้ว่ามันครบ 1,000 Subscriber เลยจะแจก2ท่านท่านละ2กล่องนะครับก็รายชื่อตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับประกอบไปด้วยคุณหงทุตาคุณธนพัฒน์คุณสิริโชติคุณ เสริมศิลป์คุณพิศลาคุณ 60R คุณนนท์ คุณตะวันศิริลางคุณบุญเลิศคุณเลสเกตลันคุณฟลุกซุยคุณทิติชัยคุณนิกแซนโทโลคุณโนมินิกคุณโกเหน่งคุณธนุชเอกคุณ ประพันธ์นะครับผมก็รวมทั้งหมด13โทษที17ท่านนะครับก็จะหมุนทั้งหมด2รอบด้วยกันนะครับก็ แป๊บหนึ่งนะอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาหมุนรอบแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ1 2 3ผู้ที่ได้กล่องรองเท้าคนแรกได้2กล่องด้วยได้แก่ คุณพิศสุลาครับผมยินดีด้วยนะครับ2กล่องนะครับผมกดครั้งที่2นะครับผม1 2 3คนที่2ที่จะได้อีก2กล่องได้แก่ จะซ้ำคนเดิมไหมเนี่ย <laughs> คุณ ประพันธ์นะครับยินดีด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไงติดต่อไปนะครับยินดีด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนที่ร่วม Subscribe เข้ามานะครับและร่วมตอบคำถามด้วยขอบคุณมากๆนะครับ